พระเมขิียะเถระท่านเป็นผู้อุปถากพระบรมศาสดาองค์หนึ่งได้สำเร็จพระอรหัตผลนับเข้าในพระอสิติมหาสาวกผู้ใหญ่รูปหนึ่งประวัติพระเมขิยะเถระท่านพระเมขิยะเถระท่านมีกำเนิดในตระกูลแห่งเศร้าสากยะในพระนครนกบิลพทัทได้นามว่าเมขิยะ เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้วซึ่งท่านได้เคยเป็นผู้อุปถากพระบรุมศาสดาองค์หนึ่งซึ่งมีในเรื่องดังต่อไปนี้ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณจาริกะบันโพธในกรุงจาริกาที่ท่านพระเมขียะเป็นอุปถากค วันหนึ่งท่านพระเมขิยะเขาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลลาพระองค์เขาไปบินทบาตในชันตุคามเมื่อได้รับพระพุทธอนุญาตแล้วเวลารุ่งเช้าได้เข้าไปบินทบาทในบ้านนั้นเมื่อเวลากลับจากบินทบาตเดินมาตามริมฝั่งแม่น้ำกิมมิกาลาได้เห็นสวนมะม่วงมีอากาศร่มเย็นเป็นที่น่ารื่นรมย์ใจใครจะกลับมาทำความเพียรที่สวนนั้น ครั้นกลับมาแล้วจึงเข้าไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสห้ามว่าดูก่อนเมคิยะเธอจงรอก่อนดังนี้ถึงสามครั้งท่านพระเมคิยะไม่เชื่อฟังกราบทูลลาแล้วลุกขึ้นจากอาสนะถาวายบังคมพระองค์แล้วหลีกไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในสวนมะม่วงนั้นแต่หาได้สำเร็จมรรคผลอันใดสมตามความประสงค์ไม่ พราะถูกวิตกสามคือกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเข้าครอบงำจึงกลับมาเฝ้ากราบทูลเนื้อความนั้นให้พระองค์ทรงทราบเมื่อท่านนั่งกราบทูลเรื่องราวของตนอย่างนี้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะส่งแสดงธรรมอันเป็นสัพพายะสำหรับบ่มวิมุตติแก่เธอ จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนามีความโดยสรุปดังนี้ดูก่อนเมขียะภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีนี้เป็นธรรมประการที่หนึ่ง เป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในพระปาติโมกถึงพร้อมด้วยอาจาระแลโคจรมีปกติเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายนี้เป็นธรรมประการที่สองเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งกระถาเครื่องขัดเกลากิเลส เป็นไปเพื่อเป็นที่สบายในการเปิดจิตเพื่อเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับ เพื่อเข้าไปสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานคืออปิชกกถาสันตุติกถาปวิเวกกถาอาสังสขกถาวิริยารัมภะกถาสีลกถาสมาธิกถาปัญญากถาวิมุตติกถาวิมุตติยาณทัศสนกถานี้เป็นธรรมประการที่สาม เป็นผู้ปรารบความเพียรเพื่อละอกุศลลธรรมเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมเป็นผู้มีกำลังมีความบาดบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรมนี้เป็นธรรมประการที่สี่เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาเครื่องพิจนารณาความเกิดและความดับเป็นอริยะชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกขโดยชอบนี้เป็นธรรมประการที่ห้า ดูก่อนเมขียะทำห้าประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่แก่กล้าดูก่อนเมขียะก็แลอันภิกษุนั้นตั้งอยู่ในธรรมห้าประการนี้แล้วพึงเจริญธรรมสประการให้ยิ่งขึ้นไปคือพึงเจริญอสุภะเพื่อละราคะพึงเจริญเมตตาเพื่อละพยาบาทพึงเจริญอาณาปานาสติเพื่อตัดวิตก พึงเจริญอน,อนิจจสัญญาเพื่อเพิกถอนอัสมิมานะดูกอ่นเมขียะอนัตตสัญญาย่อมปรากฏแก่ภิกษุผู้ได้อนิจจสัญญาผู้ที่ได้อนัตตสัญญาย่อมบรรลุนิพพานอันเป็นที่เพิกถอนเสียได้ซึ่งอัสมิมานะในปัจจุบันเทียวท่านพระเมขียะ ตั้งอยู่ในโอวาทที่พระบรมศาสดา,สดาทรงตรัสสั่งสอนไม่ประมาทอุตสาบมเพญเพียรก็ได้สำเร็จพระอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลนับเข้าในพระอสีติมหาสาวกผู้ใหญ่รูปหนึ่ง